คุณผู้ชมยังอยู่กับรายการพระเครื่องสุวรรณภูมินะคะ ในช่วงนี้เนี่ยเดี๋ยวมาไล่เรียงกันนะคะ อย่างที่อาจารย์รันได้เกริ่นๆเอาไว้ว่านำสมเด็จโตเนี่ยในรุ่นอะไรนะคะอาจารย์
ครับ อืม ร้อยปี
ร้อยปีนะคะ มาบอกมาแนะนำนะคะมาดูจุดไหนว่าจุดแท้จะต้องดูจุดไหนแล้วสามารถจ่ายตังค์ได้เลย
อืม
จุดไหนควรวางนะคะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูพร้อมกันแต่ก่อนอื่นเนี่ยอย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเลิกจัดรายการนี้สายน่าจะไหม้นะ
ยังไงคะ <laughs> ยังไงนะอาจารย์
เพราะเพราะวันนี้ซื้อพระได้หลายล็อตเลย
อืม
นะ
นะ อ่า
ลงเฟซไปเล่นๆอย่างเงี้ยพวกก็กิ้วก้าวกิ้วก้าวกันใหญ่เลย
ค่ะ เออเหรอ
ยังไม่ทันได้ซื้อเลยจองกันเต็มเลย
จองกันแล้ว
<laughs> จอง
อ้าว
จองกันหมดแล้วแล้วยังไม่รู้เก๊แท้ด้วย
อ๋อ น่าเห็นไหม คือ คือจริงๆนะในความคิดของหนูไม่รู้จริงหรือเปล่า เพราะว่าอย่างอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่สร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเอง
อืม
ก็คือ
ครับ
นำของจริงนำของสวยมา
ใช่
นะแจกจ่ายหรือว่ามาบอกกล่าว
ผมเนี่ยแพ้ความสวยเออแพ้พระสวย
อา ใช่ไหม ใช่
เจอพระสวยพระเดิมๆเนี่ยเหมือนวันนี้ซื้อโสธร
อา ค่ะ
โคตรแพงเลยซื้อแพงสุดในชีวิตเลย
ค่ะ ค่ะ
ไอ้กรมตำรวจเนี่ย
ค่ะ
ปกติทองคำเรา เราก็ซื้อในราคากลไกของท้องตลาดแต่วันนี้มันล้นมาห้ามันล้นมาประมาณสักหมื่นหมื่นห้า
อืม โอ้โฮ
หมื่นห้าได้เราก็ต้องแบบเฮ้ยมันยังไงวะ
เนาะ
แต่พระก็เดิมเหลือเกินนอนกล่องเงี้ยมีกล่องมีการ์ดอะไรเงี้ยมันสุ่ม
เออ นอนกล่องมาเลย ครบทุกอย่างครบ
สุ่มเสี่ยงกับขาดทุนไงแต่ว่า
ค่ะ
เรารอได้อย่างเงี้ยเรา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 รู้อยู่แล้วว่า
อืม
อีกสองเดือนเนี่ยน่าจะไล่ได้ละน่าจะไล่ทัน
ค่ะ อา
น่าน่าจะพอมีกำไรสักหมื่นอย่างเงี้ยอืมเพียงแต่ว่าตอนนี้
ค่ะ อย่างงั้นก็โอเค
ขายไม่ได้
ค่ะ
แน่นอน
ค่ะ นะคะอะ
เราก็ซื้ออืมช่างมันอืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะ ใครมั่นใจอะไรยังไงนะคะ หรือว่ายังคงขาดความมั่นใจในจุดไหนเนี่ย
อืม
เดี๋ยวมาฟังอาจารย์รันนะคะ
อืม
ที่จะอธิบายให้ฟังว่าวันนี้เนี่ยนำสมเด็จโตนะคะ มาบอกดูซิว่าจุดไหนเป็นยังไงนะคะ และที่ถืออยู่เนี่ยตัวเองมีครอบครองกับตัวเองด้วยหรือเปล่านะ
ครับ
มาดูไปพร้อมๆกันดีกว่านะ
ครับ
ว่าที่ถืออยู่เนี่ยแท้
โอ้
หรือเทียมกันแน่
ครับโอ้ยมีคนทักทายเต็มเลยสวัสดีทุกท่านนะครับอ่า
นะคะอ่ะ โอ้ ค่ะ นะ แชร์กันหรือยังต้องถามอย่างนี้
ผมก็ <laughs> ไอเราก็เพิ่งจะแชร์นี่แหละ
<laughs> ค่ะ อืม อ่า เดี๋ยวแชร์ด้วยเลยนะคะ
นะครับขออนุญาตแชร์หน่อยอ้าวฝากเพื่อนๆแชร์นิดนึง
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ครับ
โอเคนะคะ พระเครื่องสุวรรณภูมิมาเริ่มแล้วค่ะอาจารย์ลุยเลยค่ะ
อ่ะมาเริ่มกันเลย นะครับ พระสมเด็จร้อยปีนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์สมเด็จเนี่ยก็ถือว่าเป็นรุ่นยุคสองของท่านนะถือว่าเป็นรุ่นสองแต่ว่าไม่ทัน
ค่ะ ค่ะอาจารย์
นะครับพระพวกนี้เนี่ยสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีด้วยกันหลายพิมพ์หลายเนื้อนะครับ
อืม อืม
ถ้าเป็นรูปเหมือนที่จะนำมาออกอากาศเนี่ยก็ แบ่งแยกเป็นสองพิมพ์หลักๆสามชายกับสองชายแค่นั้นแต่มวลเนื้อหามวลสารเนี่ยมีแค่นวะ
ค่ะ นวะ
เงินทองคำ
นวะเงินทองคำ
ใช่
ค่ะ
สามเนื้อนะครับพวกนี้มีโค้ดกำกับแต่ไม่มีหมายเลขนะครับ
อืม
นะเล่นง่ายนะครับเล่นง่ายถ้าเราทำความเข้าใจ
ค่ะ
นะถ้าเราทำความเข้าใจนะครับจะถือว่าเป็นพระที่น่าสะสม
อ๋อ ค่ะ
นะบางคนเขาก็โอ้ยพระฉีดพระฉีดน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือน
อืม ค่ะ น่ากลัวยังไงอาจารย์
อ่าน่ากลัวก็คือเก๊ดี
อืม
นะเก๊ดีประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
ยิ่งช่วงหลังๆเนี่ย พัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะบางทีเราออกอากาศไปมันก็ดาบสองคมนะเราบอกว่าต้องดูแบบนี้แบบนี้แบบนี้เดี๋ยวเขาก็ไปแก้ไข
ค่ะ ไปแก้
อ๋อเซียนมันดูอย่างนี้นะ
อ่า ไปปลอมขึ้นมาตรงจุดนั้นเลย
ใช่อ๋อเขาบอกมีขีดตรงนี้เหรออ่าเดี๋ยวผมทำอย่างเงี้ยอืมนะครับพระสมเด็จวัดระฆังร้อยปีนะครับ
อ๋อ ค่ะ
มากด้วยพุทธคุณผมว่าพุทธคุณเนี่ยหลักล้านนะครับ
ค่ะ
เพราะการปลุกเสกมีสามวาระ
ค่ะ
ไม่ได้ปลุกเสกวาระเดียว อ่าปลุกเสกแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยยิ่งใหญ่นะครับจัดสร้างโดยวัดระฆังโฆสิตารามนะครับ วันที่ยี่สิบสองมิถุนายนสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับวันครบรอบ สมเด็จ
อา
มรณะพอดีเลยนะครบร้อยปีพอดีเลยก็
ค่ะ ร้อยปีเต็ม
ใช่ทางวัดก็เลยจัดสร้างรุ่นนี้นะครับ
ค่ะ
วาระแรกนะครับประกอบพิธีปลุกเสกนะครับพวกชนวนพวกผงมวลสารอย่างเงี้ย ปลุกเสกชนวนมวลสารนะครับพิธีพราหมณ์มีครบอ่ะมีครบทั้ง พิธีสงฆ์พิธีพราหมณ์นะครับ
ค่ะ
แล้วพิธีสุดท้ายเนี่ยแบบยิ่งใหญ่มากนะครับ
พิธีอะไรคะอาจารย์
โอ้โหเกจิปลุกเสกวาระสามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่โต๊ะเอ่ยหลวงพ่อแพรนะครับหลวงพ่อเสงหลวงพ่อมุมมากันหมดเลยหลวงพ่อเนื่องนะครับ
อืม ค่ะ
เยอะนะครับ เรียกได้ว่าเป็นพิธีใหญ่พิธีหนึ่งเหมือนกันนะครับแล้ววัดระฆังจัดสร้างเนี่ยไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องพูดถึงเลยเนาะ
ไม่ต้องห่วงนิมนต์ใครใครมาหมด
อา
นะครับนะช่วงนั้นนะณช่วงเวลานั้นนะ
ใช่ ค่ะอาจารย์
ยุคใครยุคมันนะครับ วิธีการดูก็ไม่ได้ยากนะครับพระพวกนี้เป็นพระหล่อฉีด นะครับ หล่อฉีดแต่ก็มีแม่พิมพ์มีหุ่นเทียนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วจะมีแม่พิมพ์ตัวหน้าตัวหลังเนี่ยมาประกบกันนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นตะเข็บข้างนะพระพวกนี้จะมีตะเข็บข้างนะครับนะจุดเริ่มต้นก่อนเลยอ่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ดูมีรอยประกบไหมมีร่องรอยของการประกบพิมพ์นะครับเนี่ยก็จะมีร่องบากอยู่ นะจะมีร่องมีรอยบากๆอยู่นะครับเนี่ยมีให้เห็นนะ
อืม
นะเห็นไหม ผ่ากลางยังเห็นได้ชัดนะครับเนี่ย เสร็จแล้วนะครับเรามาดูความคมชัดก่อนนะดูความคมชัดพระหล่อฉีดนะครับฉีดที่ตึงตึงเป๊ะเลยนะครับดูใบหน้าเนี่ยเหมือนรูปปั้นนะเหมือนรูปปั้นที่วัดเลย
อาเหมือนเลยจริงๆอาจารย์
นะครับเหมือนองค์ต้นแบบเหมือนมากนะครับดูแววตานะครับตาเป็นเม็ดนะครับเห็นไหมครับคม
ค่ะ
ชัดลึกชัดเจนนะครับเนี่ยเปลือกตานะครับเปลือกตาเป็นเส้นนูนนะเป็นเส้นนูนใหญ่ๆนะครับเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะ
อืม
ปึ๊บ ดูความคมชัดนะครับเป็นหลักเม็ดตาคมคมทุกเม็ดจมูกโด่งนะครับจมูกโด่งโด่งเป็นสันเลย
ค่ะ
นะครับเนี่ย คิ้วหนา นะครับคิ้วสองฝั่งหนามองเห็นได้ชัดเจนนะครับมองเห็นด้วยตาเปล่าพวกนี้ต้องมองเห็นด้วยตาเปล่านะครับความคมชัดพวกนี้เนี่ยเรามองปั๊บเนี่ยเรารู้เลย
ค่ะ
นะมีริมฝีปากนะครับเห็นไหมครับเนี่ย อวบอิ่มนะครับไม่มีผอมเกล่งนะครับใบหู
ค่ะ
มีความคมชัดหมดนะครับเนี่ย สิ่งที่ควรจดจำนะครับ นะเราจดจำเราจำรายละเอียดอย่างนี้นะมาดูในรูหูก่อนนะครับรูหูเนี่ยก็จะมีเนื้อเกิน นะเนื้อเกินเป็นรูปใบหูอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยซ้อนเข้ามาจะมีเนื้อเกินสองฝั่งเลยนะครับนะฝั่งนี้ก็จะมีใหญ่ๆนะครับ จะมีใยนะนอกจากนอกเหนือจากรอยประกบนะครับ
อืม
การแบ่งแยกพิมพ์นะครับอันนี้เขาเรียกสามชาย
ตรงไหน
นะสามชายก็คือชายสังคติสังคติสามเส้นอ่านับสังคติได้สามขีดหนึ่ง
อ๋อชายสามคติ
สอง สามนะครับถือเป็นพิมพ์นิยมถ้ามีสองขีดนะครับถือเป็นพิมพ์รองนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่พระพิธีเดียวกันนะครับสังคติคม คมนะครับนูนหนา เห็นไหมนูนหนา เนี่ย จีวรจีวรก็มีความคมชัดนะครับเห็นไหมครับ
ค่ะ
คมทุกริ้วเลย นะคมทุกริ้วเลยนะครับนวะนะครับนวะไม่ผ่านการใช้นี่แหละจะออกผิวดำดำทุกองค์ ดำทุกองค์นะครับ เพราะว่า เวลาเขาทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะอาบน้ำยา นะอาบน้ำยาลมดำนะครับอีกอีกอีกทีหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพระหล่อฉีดต้องมีคราบปูนนะครับยิ่งองค์ไหนมีคราบปูนเยอะๆเนี่ยยิ่งดูง่ายนะครับแต่อย่าลืมว่าเก๊ก็มีนะ อ่าเก๊ก็มีนะครับคราบปูนขาวๆแบบนี้เพียงแต่ว่าของเก๊เนี่ยถ้าถ้าเป็นเก๊ยุคยุคยุคก่อนๆเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีเม็ดกรวด
อืม
อ่ามันจะมีเม็ดกรวดฝังอยู่จะเป็นเม็ดสีชมพูหรือเม็ดอะไรนะครับอย่างนั้นอันตรายของแท้เนี่ยจะไม่มีเม็ดนะครับแป้ง ปูนกันไฟพวกนี้นะครับละเอียดยิบเลย นะละเอียดยิบเลยนะครับเวลาเราลงลงกล้องเนี่ยป่นเป็นแป้งเลย
ค่ะ
นะละเอียดเป็นแป้งนะครับแต่จับตัวกันเป็นกลุ่มก้อนนะครับเวลาเราส่องกล้องดูแล้วไม่แข็งนะครับดูนุ่มๆนะดูนุ่มดูนวลตา นะครับเนี่ยคราบพวกนี้นะครับอันนี้คือคราบเบ้าก็คือคราบปูนทนไฟนั่นเองนะครับพวกนี้นะครับปูนพวกนี้ กรองมาอย่างดีไม่มีกรวดนะครับไม่มีส่วนผสมของเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับ นะเพราะฉะนั้นแล้วถ้ามีกรวดก้อนใหญ่ๆเนี่ยวางได้เลย
อืม
อืมวางได้เลยนะครับดูความคมชัดเสร็จนะครับดูความคมชัดเสร็จ นะดูจีวรเห็นไหมครับจีวรนะรัดประคต
ค่ะ
รัดประคตก็คมเช่นเดียวกันนะครับทุกเส้นสายรายละเอียด แต่ลึกนะในซอกแขนนี่จะลึกมากนะครับซอกแขนสองฝั่ง นะลึกคมชัดลึกนะครับประคตยกสูง เห็นไหมจะนูนๆปูดออกมานะครับเนี่ยจะไม่ผอมเกร็ง
อืม
นะ คมนะครับ
ค่ะ
สังเกตดูดีๆนะครับถ้าเป็นพิมพ์สามชายนะครับบริเวณนี้เวลาเราตะแคงข้างดู บริเวณนี้จะมีหนึ่งขีดนะครับบริเวณจีวรนะจะมีเนื้อเกินนะครับเป็นเส้นแตกนี่หนึ่งเส้น หนึ่งเส้นนะครับหนึ่งเส้นบริเวณนี้วิ่งมาจะหลดบริเวณนี้เลยต้องตะแคงข้างถึงจะมองเห็น นะครับถ้าถ้ามองตรงๆมองไม่เห็นนะครับอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นแต่เส้นจีวร เห็นไหมเวลาเราตะแคงข้างนะปังเราก็จะเห็นเส้นแตก
ค่ะ
ปึ๊บพาดมาแล้วก็มาสิ้นสุดหยุดอยู่บริเวณนี้นะครับเนี่ย
อืม
อีกจุดหนึ่งนะครับอีกจุดหนึ่งดูแขนนะครับแขนสองฝั่ง แขนสองฝั่งไม่ผอมนะครับไม่ผอมเกร็งนะครับไอ้เก๊ซีรีส์แรกๆเนี่ยนิ้วเรียวเลยเล็กกว่านี้นะคืรับผอมเกร็งแขนรีดอ่าอันนี้ออกจะดูแบบอนาโตมีได้อะ
อ ม ค่ะ อืม ค่ะ
สมส่วนอ่ะ
สมส่วน
นะสมส่วนนะครับเพียงแต่ว่าของเก๊เนี่ยมันจะผอมบาง นะผอมบางแล้วคมมือนิ้วเนี่ยเขาจะคมมากกว่านี้
อืม ค่ะ
แล้วก็จะเรียวมากกว่านี้จะไม่ล่ำแบบนี้จะไม่อวบอ้วน เนี่ยจะไม่อวบอ้วนนะครับเห็นไหมครับ เวลาเราตะแคงดูนะครับในร่องมือเนี่ยร่องมือก็จะมีรอยบากเป็นหลุมลึกลงไปนะครับบริเวณมือที่ประสานกันอยู่นะครับมองอย่างนี้ไม่เห็นตะแคงข้างดูอย่างเงี้ยเห็นไหมจะเห็นร่องแบบชัดเจนเลย
ค่ะ
เป็นรอยบุ๋มลงไปเลยนะครับ
อ๋อ สวยจริง ๆ นะอาจารย์
อ่าสวยจริงสวยจริงนะครับ พวกสบงที่สวมใส่นะครับแกะได้อ่อนช้อยงดงามนิ้วเท้านะครับชัดเจนเห็นไหม
อืม ค่ะ
ชัดทุกนิ้วนะครับ
โอ้
ทั้งห้านิ้ว ล่ำเนี่ยค่อนข้างล่ำสันนะครับ รายละเอียดคมตัวหนังสือนะครับ
ค่ะ
ด้านล่างตรงฐานเขียงเนี่ยก็จะเขียนไว้ชัดเจนเลยโตพรหมรังสี
อา
นะครับอันนี้เป็นตัวหนังสือจมนะเพื่อนๆต้องพยายามจำฟอนต์นะครับจำฟอนต์ตัวหนังสือให้ดีคำว่าพรหมรังสีเนี่ยเห็นไหมมอม้าจะมีเส้นเชื่อม
ค่ะ มอม้า
อ่าจะมีร่องนะครับจะมีร่องเชื่อมอยู่แล้วงองูเนี่ยเวลาแม่พิมพ์ก็เนี่ย
อา
มีติ่งแหลมทิ่มลงมา
ค่ะ
อ่าสบฤษีนะครับจะเชื่อม เห็นไหมครับจะเชื่อมกับงองูอ่ามอม้าเชื่อมกับหอหีบอย่างเงี้ยนะครับแล้วบนหัวมอม้านะครับก็จะมีเส้นแตกอีกหนึ่งเส้นอันนี้เป็นในหุ่นนะครับเป็นในแวดนะครับ
ค่ะ
พื้นผิวขรุขระนะครับพื้นผิวลายรอบเห็นไหมครับรอบตัวอักษรอักขระนะครับ ขรุขระขรุขระเป็นผิวมะละผิวมะกรูดนะครับผิวส้มอย่างนั้นจะไม่เรียบ
อืม ค่ะ
นะครับจะไม่เรียบ แต่ตัวอักขระเนี่ยชัดเจน นะครับอ่านได้ใจความทุกตัวอักษรนะมองตาเปล่าต้องอ่านได้นะครับเนี่ยแม้กระทั่งฐานนะครับก็จะขรุขระขรุขระเห็นไหมครับ นะ
อืม เป็นแบบนี้เหมือนกันทุกองค์นะอาจารย์ใช่ไหมคะ
เหมือนเหมือนกันทุกองค์
ค่ะ
นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับพลิกด้านหลังมาอ่าพลิกด้านหลังมาส่วนที่แตกต่างนะครับบริเวณเนี้ย ปลายชายสังกติด้านหลังนะครับตรงปลายเลย บริเวณฐานเขียงจะมีรอยพับนะครับจะมีร่อง จะมีขีดแบบนี้เสมอ นะครับจะมีขีดแบบนี้เสมออ่าในรูปเหมือนนะครับด้านหลังนะครับอันนี้เป็น question mark เหมือนกันนะครับ ปับเข้าให้ นะครับรายละเอียดด้านหลังนะครับดูนี่ เกษา เส้นเกษานะครับคมบางองค์บางองค์สวยๆเนี่ย ฉีดเต็มเต็มตึงตึงเนี่ยนะครับคมกว่านี้นะ
ค่ะ
อ่าคมมากกว่านี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่รอยเหี่ยวรอยย่นเนี่ยต้องคมนะครับต้องคม จีวร จีวรก็คมนะครับคมชัดลึกนะครับทีนี้อีกหนึ่งจุดนะครับที่ควรต้องสังเกตดู เราจะสังเกตเห็นว่าจะมี ตุ่มนูนขึ้นมา นี่จะมีมีรอยแตกนะครับเป็นตุ่มนูนขึ้นมานี่เวิ้งนี้เลย ไล่เรียงมานี่เลยนะครับจะแตกทุกองค์ แตกเป็นลักษณะแบบนี้นะครับจำไว้บริเวณ เหนือสังกติด้านหลัง
ค่ะ
เหนือสังกติที่พาดอยู่ด้านหลังบริเวณนี้จะแตกเป็นตัวนูนนะครับเนี่ย วันนั้นทีมงานบอกว่าไงนะบอกอาจารย์ทาครีมที่มือบ้างนะ
<laughs>
แม่มือยังก็คนทำนาจริงๆผมทาทุกวันนะครับเนี่ยเพียงแต่ว่ากล้องเรามันแบบมันเจาะมากไง อ่ามันเจาะแบบทะลุทะลวงอ้าวต้องโทษกล้องเลยมันชัดทำไมอ่ะ
โทษกล้องอีก โทษกล้องอีก <chuckles>
ว่ากันไป
อืม
นะครับเสร็จแล้วมาดูจีวรก็คมนะครับแต่ล่ำนะคมล่ำนะครับบริเวณนี้จะมีหลุม
ค่ะ
อ่าจะมีหลุมนะครับเป็นหลุมมองดูคล้ายๆเลขสี่นะฮะเนี่ย คล้ายๆเลขสี่ไทย่
อ๋อใช
นะ ดูความคมชัดนะครับนี่ รอยแตก รัดประคตนะครับบริเวณนี้ จะแตก จะมีรอยลานมีรอยแตกขึ้นไปนะครับ คมชัดลึกทุกมิตินะครับ เสร็จแล้วทีนี้เรามาดูโค้ดกันนะครับโค้ดด้านใต้ฐานก็จะเป็นรูประฆังอย่าลืมว่าเบ้าเนี่ยมีความสำคัญนะครับพวกดินเบ้าพวกอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
ถ้าบางองค์โดนล้างเนี่ยก็จะไม่มีเหลือเลยอ่าเราก็จะรู้สามารถรู้ได้เลยนะครับเนี่ยแต่จริงๆแล้วนี่สังกตินะครับเวลาตะแคงข้างเห็นไหมครับ
อืม ค่ะ
สังกติบริเวณเนี่ย เขาจะมีเส้นแตก
อืม ตรง ตรงนั้นน่ะนะ อา
อ่าตรงสันเนี่ยจะแตกเป็นคลื่นเป็นคลื่นคล้ายๆสายฟ้าฟาดอ่ะคล้ายๆฟ้าผ่าเนี่ยเห็นไหมครับ
ค่ะ
เนี่ยจะมีรอย จะมีรอยนะครับเวลาเราตะแคงข้างนะเป็นเหมือนกันทุกองค์ อ่ะไปดูโค้ดกัน
ค่ะ
โค้ดก็จะเป็นรูประฆังนะครับเป็นสัญลักษณ์ของวัดอยู่แล้ว เห็นไหมครับ
อืม
ก่อนจะดูโค้ดดูรอยตะไบก่อน อ่ารอยตะไบรอยหินเจียนะครับต้องหยาบหยาบนะต้องหยาบหยาบหน่อยนะครับ
อืม ระฆังแตกเหรอคะอาจารย์อย่างเงี้ย
ไม่ใช่อันนี้เป็นรูปโค้ดระฆังเลยนะครับ
อ๋อเป็นรูปโค้ดระฆัง
ของเก๊นะครับของเก๊ตัวเก่า จำไว้นะของเก๊นะครับระฆังไส้กลางเนี่ยจะทะลุ
ค่ะ อ๋อค่ะ
อ่าของเก๊นะครับระฆังไส้กลางทะลุ
ๆ
ไม่ขาด เห็นไหมอันนี้อันนี้อันนี้จะขาดจากกันคุณน้อยเห็นไหมมาถึงตรงนี้แล้วสิ้นสุด
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะสิ้นสุดไปจะไม่เชื่อมต่อกับ
อา ไม่เชื่อมต่อกันไอ้ตรงนี้
อ่าไม่เชื่อมต่อกับเส้นข้างนอกนะครับนะ
อืม ค่ะ
จำระฆังโค้งไว้นะครับจำเลขสามนี้ไว้ให้ดี นะ จำแม่นๆนะครับจุดวัดกันเก๊แท้นะครับอยู่ที่โค้ดตัวนี้นะครับบริเวณ สามนาฬิกา
อืม สามนาฬิกา
ถูกเปล่าวะ เดี๋ยวนะ
หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
สามถูกป่ะอ่าน่าจะสามนะ
ค่ะ
บริเวณตรงกลางนะครับตรงกลาง
ค่ะ
ปึ๊บ อ่ะ ในร่องเนี่ยจะเห็นเขี้ยวโผล่มาเขี้ยวหนึ่ง เนี่ยบริเวณนี้มุมนี้เลย
เออ
อ่ามันเล็กมากนะครับต้องมีเขี้ยวบริเวณนี้นะครับจะมีเนื้อเกินโผล่มาด้านข้าง ด้านข้างของโค้ดในร่องนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
อืม มองไม่เห็นเลยอาจารย์จิ๊ดหนึ่งอะเนาะ
เนี่ยจะเป็นตุ่มนูนๆขึ้นมาแต่ว่าเวลาเราลงกล้องไปเนี่ยมันจะเป็นติ่งแหลมยื่นมา
นะ อืม ค่ะ
นะมันจะเป็นติ่งแหลมยื่นมามุมนี้พอดีเลยนะครับมุมนี้บริเวณนี้อันนี้คือจุดจ่ายตังค์นะครับจุดจ่ายตังค์ของโค้ด
อื ม
นะครับหนึ่ง อ่าถ้าไม่ทะลุนะครับถ้าโค้ดวิ่งมาถึงบริเวณนี้แล้วหยุดนะครับแล้วมาดูติ่งนี้เลยถ้ามีสองจุดนี้จ่ายตังค์ได้เลยนะครับจะมีติ่งแหลมยื่นออกมา
ตรง
จ่ายเงินได้เลย
ตรงกับ เหรอ อ๋อตรงกับเลข
นะครับ
สาม เหรออาจารย์
ใช่แต่ถ้าเราดูเราดูเนี่ยไอ้เส้นตรงกลางเนี่ยเส้นระฆังเนี่ย วุบลงมาข้างล่างเนี่ยวาง ไม่ต้องไปดูติ่งแล้วมัน
อืม
ถึงยังไงติ่งมันก็ยากอ่ะไม่มีมันทำยากมากครับ
ค่ะ
เพราะเวลาของมีคมเนี่ยมันเกิดช่องว่างบริเวณนั้นนิดนึงพอดีเลย
ค่ะ
นะเวลา เอ่อยังไงอ่ะบางทีเวลาทำโค้ดขึ้นมาเนี่ยโค้ดจะเป็นรูประฆังบางๆคมๆนะครับแล้วก็พื้นเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นเหลี่ยมนิดนึงนะจะออกเหลี่ยมๆหน่อยนะครับออกเหลี่ยมๆนิดนึง
อืม ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นแล้วช่องว่างเนี่ยเวลามันมีช่องว่างนิดนึงเนี่ยก็จะเกิดติ่งแหลมขึ้นมา
ค่ะ
นะครับ จำไว้ห้ามทะลุ อ่าแล้วจำฟอนต์ไว้ด้วยนะความโค้งอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเนี่ยเส้นบังคับพิมพ์เส้นล่างจะหนาๆหน่อย นะไอ้ร่องตรงกลางไอ้ร่องร่องข้างล่างสุดเนี่ยจะหนาๆเป็นกล่องไม้ขีดหน่อยนะครับแล้วก็จะเรียวเล็กไป
ค่ะ
นะ จะเรียวเล็กเสมอกันนะครับแต่ไม่ทะลุ นะไส้ไม่ทะลุอ่าเรียกว่าไส้ไม่ทะลุดีกว่า นะครับ ตรงกลางเป็นจุดนะครับเป็นจุดเหมือนเป็นตัวต่อ ง่ายนิดเดียวแค่นั้นเองถ้าไม่มีเขี้ยวนะครับไม่มีเขี้ยวก็อย่าไปซื้อ
อืม อือฮึ
นะแล้วพวกนี้ question mark เนี่ยเนี่ยสองฝั่งนะครับจะเหลือช่องว่างไว้ จะเหลือช่องว่างไว้เท่าที่สังเกตดูนะครับเท่าที่สังเกตดู
ค่ะ
นะ บางองค์ก็เต็มเหมือนกันนะแต่ส่วนใหญ่แล้ว
อ๋อ
เท่าที่ซื้อมา สี่ห้าร้อยองค์เนี่ยนะครับมักจะมีช่องว่างสองฝั่งนี้ปรากฏอยู่เสมอ
อ๋อ
อืม คล้ายๆหลวงปู่ทิม
ค่ะ
นะคล้ายๆพวกรูปเหมือน นะสังกระจายอะไรอย่างเงี้ย นะครับพระชัยอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะยิ่งพระชัยปู่ทิมนะครับถ้ามีสองฝั่งโบโบเนี่ยถือว่าดูง่ายถ้าองค์ไหนปาดเต็มเมื่อไหร่ก็ตัวใครตัวมันนะ อันตรายนิดหนึ่งนะครับนี่เห็นไส้ชัดเจนนะครับมุมนี้ยิ่งเห็นชัด
ค่ะ
เนี่ยขีดในร่องนี้เลยฟึบ ไม่มีเขี้ยววางนะจ๊ะอ่า ที่เหลือทุกสิ่งทุกอย่างดูความคมชัดดูตำหนิในแม่พิมพ์นะครับพระพวกนี้
อืม ค่ะ
ขึ้นหุ่นเทียนฉีดแวดนะครับเพราะฉะนั้นแล้วแม่พิมพ์มีตัวเดียว
ค่ะ ตัวเดียว
นะเวลามันแตกตรงไหนมันก็แตกเหมือนกันหมด
อา
นะครับ ใครมีรับซื้อนะครับ
ถ่ายรูปมาดูก่อน
อ่าถ่ายรูปมาให้ดูก่อน
เนาะ อ่า ที่ ไอ ดี ไลน์ ของอาจารย์นะคะ
อาร์ ยู เอ็น หกเก้าหกเก้า หรืออาร์
ค่ะ
ยู เอ็น จุดหกเก้าหกเก้า เออ นี่หาซิมไม่เจอเนี่ยพอเราจะเปลี่ยนจริงๆ ซิมหาย แม่รื้อรถเลยให้ลูกน้องรื้อวันนี้
แล้วเจอไหม?
ไม่เจอ เสียเงินอีกแล้วมั้งเนี่ย
อ๋อ อันนี้ต้องไป ไปจัดการใหม่เนาะ
ตั้งห้าหกพันนะแม่เสียเงินโดยใช่เหตุ
นั่นน่ะเห็นไหม อืม
นะครับตะเข็บข้างอย่าลืม
ค่ะ
รอยประกบ
ชัดเจนนะคะ
อ่า
ชัดมากเลย
โอเคนะครับไม่เข้าใจโทรมาถาม
ค่ะ นะคะ อ้าว ถ้าดูไม่ทันในช่วงที่มีถ่าย
ครับ
ถ่ายทอดสดแบบนี้นะคะ ไปกดดูย้อนหลังกันได้นะคะหรือว่าอะโทร
อืม ใครมีเนื้อเงินมีเนื้อทองคำอ่ะ
อา
เอามา
เอามา ส่งรูปมาให้อาจารย์ดูก่อนนะคะ
ใช่ร้อยร้อยปีนี้ไม่ได้มีแบบเดียว
ค่ะ
มีเหรียญด้วย มีเหรียญนะเป็นเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมก็จะมีสองไซส์ไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่นะครับมีพระบูชา
อืม ค่ะ อืม
มีสมเด็จพิมพ์เป็นพิมพ์รูปเหมือนท่านก็มีอ่าสมเด็จพระประธานก็มี
ค่ะ อ๋อ
นะครับแล้วก็จะแบ่งแยกรายละเอียดปลีกย่อยแยกพิมพ์แยกอะไรกันอีกนะครับ
อืม นะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วราคาจะไม่เท่ากัน
ค่ะ
นะใครมีผมยินดีรับเช่าหมดไม่ว่าจะเป็นพระบูชาหรือพระเครื่องนะครับส่งรูปมาได้เลยไม่จำกัดเฉพาะวัดระฆังร้อยปีนะ
นะคะ อาส่ง ค่ะ
รับเช่าทุกอย่างครับ
ทุกอย่างนะคะ ส่งรูปมาให้ดูก่อนนะคะ จะได้ให้อาจารย์วิเคราะห์ก่อนว่า
ครับ
เออ ที่ เอ่อ คุณจะมาเนี่ย
อืม
มันสมเหตุสมผลไหม มันมันได้หรือเปล่า
ครับ
มันเข้า Grab ไหมเนาะ
ใช่ บางครั้งเนี่ยการเดินทางไกลนะครับเราก็ไม่อยากให้มาขนาดผมไปถึงที่นู่นสารคามนะ
เออ ค่ะ
มี <coughs> ท่านอาจารย์เนี่ยอยู่ยโสธรหรือไงเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็โทรมาแล้วก็ส่งรูปมาผมบอกว่าส่งรูปมาก่อนนะอาจารย์
อืม
ถ้าไม่เห็นรูปไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยผมก็น่าน่าจะไปยากแล้วบังเอิญมีน้องไปด้วยมีเจ้าโตเขาตามไป
ค่ะ อา
เมื่อก่อนก็จัดรายการคู่กันนี่แหละนะไอ้โตบารมีสยามนะครับเราก็เลยบอกว่าโตวิ่งไปดูหน่อยดิแม่งพระกักกักว่ะพอดีเขาก็โตเต๋โตเต๋อยู่แถวนั้นน่ะน้องมันก็ไปเที่ยวด้วย
อ้อ ค่ะ อา
นะครับผมก็เลยบอกว่าให้วิ่งไป
แล้วไงคะ?
ผลปรากฏว่าเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยโรงเรียนจีน
เนาะ ก็แบบนี้แหละ ได้เหตุผลที่อยากจะให้ส่งรูปมาให้ดูก่อน
อืม
ใช่ไหมอาจารย์
ครับเนี่ยแหละมันเป็นเหตุผล
ใช่ไหมคะอา
แล้วบางครั้งเนี่ยท่านอยู่ไกลใช่ไหมอยู่ไกลอยู่ๆท่านจะดันด้นมาหาผมเลยโดยที่ไม่ส่งรูป
อืม อา
แล้วท่านมีความมั่นใจในตัวเองเนี่ยผมเห็นหลายรายแล้วสลด
ค่ะ อ้าว เนาะ
เศร้านะครับ
ใช่นะคะ
ทำไมมันไม่แท้เหรอครับนู่นนี่นะผมบอกเนี่ยเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่า
ค่ะ
อย่าเพิ่งมาให้ส่งรูปมาดูก่อนแต่ถ้าพระมันแพงมากแล้วผมดูรูปแล้วดูแท้อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องกลัวผมไปถึงหน้าบ้าน
อา ใช่ อา ใช่ เนาะนะคะ
ผมขับรถไปถึงหน้าบ้านเลยอยู่ไกลแค่ไหนจองเดี๋ยวจองเครื่องบินไปนะไปถึงก็เช่ารถใช่ไหมเช่ารถแล้วเดี๋ยวไปหาที่บ้านเลย
เออ อา ขอให้แท้เท่านั้นแหละ
ขอให้แท้แค่นั้นเองอ่า
อืม นะคะ แต่ ม แท้ในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า คุณวิเคราะห์เองคนเดียวนะคะ
ใช่ใช่ใช่
คุณต้องดูความเห็นที่อาจารย์ดูด้วย
แท้เนี่ยผมต้องดูแท้ด้วยเพราะผมเป็นคนจ่ายเงินใช่ไหมผมเป็นคนจ่ายเงินนะถ้าผมดูแท้โอเคถูกต้องตามสเปคที่ผมต้องการ
ค่ะใช่อา ใช่
ผมก็ จ่าย
อา เตรียมตัวขายได้เลยนะคะ
ไม่ยากไม่ยากอ่า
อา แหละนะคะ เดี๋ยวช่วงสุดท้ายกลับมาค่ะ เปิดสายพูดคุยกับอาจารย์รันนะคะ ศูนย์สอง หกเจ็ดแปด หกเจ็ดหกหนึ่ง นะคะ หรือว่าส่งทาง เอส เอ็ม เอส ก็ได้ค่ะ
อ่ะ เอส เอ็นเอฟ
นะคะ
สี่สองสามศูนย์เจ็ดเจ็ดเจ็ด นะครับ
นะคะที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วย เดี๋ยวกลับมาค่ะ